ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาต้มอะไรคะ
ไปต้นไร
ต้มข่าไก่ใส่เห็ดนางฟ้า
ตอนนี้จะว่า
ใช่ค่ะ น้องกินไหมคะ
นอนนอนนอนที่รัวไหม
น้องกินเลือดไหม กินไหมคะ
พี่จะที่รัวไหม
<laughs> พี่เสือกินเลือดไหม อันนี้แม่นี่แม่จะมีพวกมะเขือเทศแล้วก็กะทิกล่องนะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค เรามาทำกันเลยนะคะ
ไปกัน
ข่าตะไคร้
จะใช้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดง
ไอ้บ้านน้าจัง
อ่า อันนี้ใส่คะใส่ไก่ลงไป แม่ใส่ไก่ลงไปนะคะ โอเคไหมคะ
อืม
ไก่ค่ะ อันนี้แม่จะมาช้อนฟองออก โอเคไหมคะ
เฮ
ต้มไก่ต่อไปสักสิบนาทีให้ไก่มันเปื่อยสักนิดนึงเนาะ อันนี้อะไรคะ
คน
ฟอง
คน
ฟองค่ะ
นอนค่ะ
ค่ะ
บไปหมดแล้ว
หมดแล้วเก่งมาก ต้มต่อไปเลยเนาะ
ตา
โอเคค่ะ
เมื่อไหร่
เห็ดลงไป โอเค
หมดแล้ว
หมดแล้ว อันนี้อะไรคะ
วัววัว
เลือด แม่จะใส่เลือดลงไปเลยนะ โอเคไหมคะ
โอเคหมดแล้ว
หมดแล้ว อันนี้อะไรคะ กะทิแม่ใส่กะทิลงไป อะไรคะ ต้มต่อให้เดือดมะนาวก้อนหนึ่ง
ตัวน้องตัวนูน
ใช่ค่ะ มันใช่รสดีเหรอคะ
ใช้ไม่รู้ดี
ไม่ใช่รสดีแล้วรสดีไหนคะ
รอดี
อ่า
รอดี
ใช่ค่ะ อะไรคะ
รอดูเท
มะเขือเทศใส่ลงไป ใครชอบก็ใส่นะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ อันนี้อะไรคะ
น้ำตาล
อ่า ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง อันนี้อะไรคะ น้ำมะขามเปียก
น้ำตาเปีย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ชิงดวงนี้ไหม
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่บาท
แม่จะเติมน้ำตาลเพิ่มไปอีกหน่อยนึงนะ
นอนดี
รสดีไม่ใส่แล้วค่ะเพราะใส่คนอร์ไปแล้วพอแล้วค่ะ
จะนอนดี
น้ำปลาค่ะ
ไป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 
อ่าใส่น้ำปลาไปนิดนึง คน ชิมได้รสที่เราต้องการหรือยังอ่ะ
ชิหน่อย
ชิมหน่อยแป๊บนึง แม่ฟังให้ เป็นไงคะ
เดินไป
อร่อย อ่ะ
น้อง
มะนาว
น้อง
อ๋อบีบมะนาวลงไปนิดนึง นี่อะไรคะ ผัก ใส่ผักชีลงไป ว้าว น่ากินไหมคะ
บัดดี
น่ากินมาก เสร็จแล้วค่ะ ต้มข่าไก่ใส่เห็ดนางฟ้า
ไม่นุ่มหน่อยนุ่ม
น่ากินไหมคะ อืมห้องนอนเหรอคะ
นั่นนอนตอน
ห้องนอนก่อนนอนยังไม่ได้ค่ะ
กีตาร์
ฮะ ว้าว โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค นี่แม่จะบีบพริกลงไปด้วยนะ
พี่
ค่ะ อันนี้ของน้องกินไม่ได้ค่ะ น้องต้องไม่ใส่พริกค่ะ